สวัสดีค่ะ นักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4/2 นะคะ ในรายวิชาเศรษฐศาสตร์ 2 สัปดาห์ที่ 17 ชั่วโมงที่ 2 ในกิจกรรม Home Based Learning เรื่องนโยบายการตั้งราคา นโยบายการตั้งราคานะคะ ก็จะประกอบไปด้วยราคาเดียวและหลายราคา ตั้งราคาสูงและราคาต่ำ ตั้งราคาตามหลักจิตวิทยา ระดับราคา ส่วนลดและส่วนยอดให้ ราคาตามหลักภูมิศาสตร์ ราคาเดียวนะคะ ก็คือซื้อทุกที่ได้ในราคาเท่ากัน ลูกค้ามั่นใจได้ในระดับราคานะคะ ส่วนราคาหลายๆราคา ราคาจะต่างไปตามแต่ละร้าน ช่วยให้ร้านค้าลดลูกค้าให้กับลูกค้าของตัวเองได้นะคะ การตั้งราคาสูงนะคะ เหมาะกับสินค้าใหม่ ความต้องการซื้อต้องมีมากกว่าความต้องการขายนะคะ แล้วก็ต้องเป็นสินค้าที่ไม่ล้าสมัยนะคะ มีเป็นสินค้าที่เทคโนโลยี ส่วนการตั้งราคาสูงและราคาต่ำในส่วนของการตั้งราคาต่ำนะคะ เจาะตลาดหวังครองตลาดนะคะ กีดกันคู่แข่งขันเข้ามาทำตลาด ต้องเพิ่มกำลังการผลิตนะคะ เนื่องจากแนวโน้มลูกค้าเนี่ยจะสูงมากขึ้นนะคะ ความต้องการซื้อจะมีมากกว่าความต้องการขาย นโยบายการตั้งราคาตามระดับราคานะคะ ถ้าคู่แข่งนะคะหลีกต่ำกว่าคู่แข่งเพิ่มยอดนะคะ หรือว่าสู้ แต่ถ้าสูงกว่าคู่แข่งเนี่ยก็จะเน้นคุณภาพนะคะ นโยบายในส่วนของส่วนลดและส่วนยอมให้ ส่วนลดปริมาณ ส่วนลดการค้า ส่วนลดเงินสด ส่วนลดฤดูกาล ส่วนยอมให้สำหรับการส่งเสริมการขาย ส่วนยอมให้สำหรับการโฆษณา และส่วนยอมให้สำหรับการนำสินค้าเก่ามาแลก ส่วนลดปริมาณนะคะ ส่วนลดแบบสะสม ซื้อครบจำนวนตามกำหนดเวลาได้ส่วนลดเพิ่มจากส่วนลดธรรมดานะคะ ส่วนลดแบบไม่สะสม ใช้จำนวนซื้อต่อครั้งเป็นหลักในการลดราคานะคะ เช่นเด็กๆอาจจะเคยซื้อชาไข่มุกใช่ไหมคะ 10 แถม 1 นะคะ นี่ก็เป็นในเรื่องของส่วนลดเช่นกัน ส่วนลดการค้านะคะ หรือส่วนลดตามหน้าที่ ผู้ผลิตลดให้ราคาส่งโดยหักจากราคาขายโดยประมาณนะคะ 30% เป็นประโยชน์ต่อพ่อค้าคนกลางนะคะ พ่อค้าคนกลางก็จะนำมาขายและบวกเปอร์เซ็นต์เพิ่มนะคะ ส่วนลดตามฤดูกาลนะคะ ผู้ผลิตชักจูงพ่อค้าคนกลางให้ซื้อสินค้าตุนก่อนขายจริงผลักภาระการเก็บรักษาสินค้าไปได้นะคะ ส่วนยอมให้สำหรับส่งเสริมการขายนะคะ ส่วนลดที่ผู้ซื้อแถมตัวสินค้าให้กับร้านค้า หรือเป็นส่วนลดเงินสดจำนวนหนึ่งนะคะ เพื่อให้ราคาร้านค้าเนี่ยขายสินค้าได้ในราคาต่ำสำหรับวันนี้นะคะ มีขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ